หาอะไรเบาๆอ่านแก้ช้ำในกันหน่อย ตัวละครเอกพยายามจะจุดๆฆ่าทุกวัน เอาล่ะมึงทดสอบศีลธรรมจุดๆคืออะไร 3 2 1นายเอกของเราเนี่ยนะ เป็นนักอ่านในโลกมนุษย์ปกติธรรมดาในโลกปัจจุบันของเราทั่วไปนั่นแหละ ก็ไปเจอนิยายเรื่องนึงน่าสนใจเพราะว่าชื่อแท้ของตัวร้ายเนี่ยชื่อเดียวกันกับนายเอกเลย ก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยตัวร้ายตัวนี้มันจะมีจุดจบยังไง พออ่านไปจนจบแล้วเนี่ยนะก็ปรากฏว่าตัวร้ายนี่ตุยได้โง่มาก ตุยแบบ IQ ต่ำอะตุยแบบไม่น่าเชื่อ รู้สึกว่ามันเสียชาติเกิดสกุลชูเหลือเกิน มันทนไม่ได้ ก็เลยไปพิมพ์ด่าก็เลยความโกรธแค้นเนี่ยทำให้ระบบเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็ดูดนายเอกเข้าไปในนิยาย ไปให้แบบแก้ไขเนื้อเรื่องเก่งนักไม่ใช่หรอทำเองไปเลยสิ อย่างนี้ แล้วก็มีคะแนนตั้งต้นมา100 คะแนน ถ้าเกิดว่าคะแนนนี้นะโดนลบจนหมดเนี่ยก็ตุยเย่ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในนิยาย แต่ถ้าเกิดว่าทำได้จนถึง 1,000 เนี่ยนะก็จะสามารถที่จะเลือกกลับโลกได้หรือจะอยู่ในนิยายต่อไปเลยก็ได้ และแน่นอนว่านายเอกของเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในตัวไหนได้ มันก็ต้องเป็นไอตัวร้ายที่ตุยอย่างไร้ค่าตัวนั้นนั่นแหละนะ แล้วก็ตามเนื้อเรื่องเดิมเนี่ยนิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายแนวฮาเร็ม ซึ่งพระเอกนะก็จะแบบไล่กวาดล้างโคตรเหง้าศักราชของนายเอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนายเอกเนี่ยก็เลยมีความกังวลอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ก็คือ 1ทำยังไงให้พระเอกเนี่ยเป็นพระเอกนิยายในฝัน 2 ก็คือทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของตัวเองกับพระเอกเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดี 3 ก็คือจะวางท่ายังไงให้มันไม่ดูแบบเกาะแข้งเกาะขาจนเกินไป และหลังจากที่นายเอกเข้าไปเนี่ยก็เริ่มปฏิบัติภารกิจเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยในนิยายแบบ original เนี่ยนะตัวร้ายตัวนี้เนี่ยไม่ชอบขี้หน้าพระเอกเลย แล้วก็ชอบสั่งให้ศิษย์น้องอ่ะไปแกล้งพระเอกสารพัดสารเพนะ พระเอกเนี่ยก็เลยมีความระแวงในตัวนายเอกมากพอไอ้นายเอกที่มาจากโลกปัจจุบันเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่างของตัวร้ายแล้วก็ไปทำดีกับพระเอกเนี่ยมันก็เลยเกิดความแบบอะไรอ่ะจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็หวาดระแวงสุดฤทธิ์แล้วมันจะมีอีเวนต์หนึ่งเป็นอีเวนต์ในนิยายที่สำคัญมากก็คือพระเอกเนี่ยมันจะต้องกินผลไม้พิษเพื่อที่จะให้ทะลวงอะไรบางอย่าง ก็คือมันจะทำให้ skill ของพระเอกเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันดันไม่ได้กินนะก็คือเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนนั่นแหละนายเอกเนี่ยก็ต้องแบบเฮ้ยทำยังไงดีจะต้องทำให้กินให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเด็ดผลไม้พิษมามึงแล้วทีเนี้ยพระเอกมันก็งงว่าแบบศิษย์พี่อยู่ๆก็ใจดีเป็นไรปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้ากินไงนายเอกก็เลยชักกระบี่ออกมาแล้วก็มาปอกผลไม้ตอนแรกพระเอกก็แบบตกใจมากตอนชักกระบี่ออกมาเอาล่ะ ตุยเย่ไม่รอดแน่นอนอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอนายเอกปอกเสร็จใช่ไหมมีการบ่นอีกต่างหากว่ากระบี่ยาวไปปอกไม่สะดวกเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ยื่นให้อากินสิ พระเอกนี่ก็แบบอะไรเกิดอะไรขึ้นและนอกจากนี้เนี่ยนะพระเอกเนี่ยด้วยความว่ามันมีลมปราณขัดข้องอะไรบางอย่างนายเอกรู้เนี่ยนายเอกก็เลยแบบแอบเข้าไปในห้องของพระเอกแล้วก็แบบไปถอดเสื้อพระเอกไว้แกแล้วก็แบบเอามือตะปบลงไปที่แบบหน้าอกของพระเอกอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการแบบเขาเรียกอะไรถ่ายปราณพลังวิญญาณอะไรให้อะไรเงี้ยแล้วคอมเมนต์มันก็แบบศิษย์พี่เป็นเกย์เหรอทุเรศว่ะ <laughs> อย่างเงี้ยแล้วก็โดนลบคะแนน